สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะ ในช่วงบ่ายนี้คุณครูก็จะมา ฝากใบงานเพิ่มเติมไว้อีกสองแผ่นแล้วก็สรุปเกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนในหน่วยการเรียนที่หนึ่งสนุกสุขใจฉันไปโรงเรียนนะคะ สำหรับใบงานที่จะฝากไว้ ให้ทำในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นการฝึกลีลามือของเรานะคะ ให้เขียนเส้นตรงลง เส้นเฉียงลง พยัญชนะ ตัวจอจานอ่านว่าจอ แล้วก็อักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว L นะคะ L เป็นตามรอยปะหมดเลย ให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยปะนะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพ ด้วยนะคะ ยากไหมคะ ใบงานสองใบที่ฝากไว้ ไม่ยากนะคะ เด็กๆทุกคนค่อยๆทำส่วนใบงานที่เอ่อที่เราเรียนมากันหลายๆวันนั้นยังทำไม่เสร็จก็ค่อยๆทยอยทำให้เสร็จนะคะอ๋อแล้วก็ ใบงานสร้างสรรค์ที่ฝากไว้เมื่อเช้า ให้ เขียนเส้นตรงลงและเส้นเฉียงลงพากระต่ายกับ น้องน้องกระต่ายกับน้องลิงไปโรงเรียนแล้วก็ตกแต่ง รูปภาพให้สวยงาม รู้สึกว่าจะมีเอ่อ เอ่อเสริมทักษะอีกหนึ่งใบก็คือการ ตกแต่ง ตกแต่ง ป้ายชื่อแล้วก็บันทึกความดีใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ก็ให้เด็กๆทำด้วย เรียนก็อาจจะมีรูปภาพของตัวเองติด แล้วก็อันนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำช่วยประเมินด้วยนะ ว่าเด็กๆสามารถประพฤติปฏิบัติตามข้อตกลงนั้นได้ไหม ถ้าได้ก็ระบายสีตาม ตามระดับที่เราทำได้ก็จะมีทำได้ปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้เล็กน้อยกับปฏิบัติไม่ได้เลย ถ้าอันไหนเราทำได้เพียงเล็กน้อยเราก็ระบายสี ในช่องนั้นเขาจะมีให้ในใบงานเนาะเขาจะมีช่องไว้ให้เด็กๆก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือพี่โตช่วยดูเนาะอ่าโบนัสช่วยน้องดูได้ไหมลูก ได้ไหมจ๊ะ <laughs> ถ้าได้โอเคหน่อยนะโบนัส ได้ไหมคะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ได้ไหมลูก
ได้
ได้ โอ้ น่ารักมากค่ะ ค่ะ ใบงานฝากไว้นะคะ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในเรื่อง ในหน่วยสนุกสุขใจฉันไปโรงเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ อ่าได้เรียนรู้ ว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงหรือเป็นเด็กผู้ชายต้องกล่าวคำทักทายแบบไหนให้เหมาะสมกับตัวเอง อ่ารู้จักสัญลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ข้อตกลงภายในห้องเรียนกิจกรรมต่างๆที่เราต้องทำในการที่เราจะมาโรงเรียนนะเราต้องมาทำกิจกรรมอะไรบ้างแล้วข้อตกลงเล็กๆน้อยๆของเราที่อยู่ร่วมกันแล้วก็ปฏิบัติร่วมกันเนาะ ได้ไหมลูกพอเข้าใจไหมคะ นะช่วงนี้ก็ แล้วคุณครูก็จะฝากคำศัพท์ไว้ด้วยฝากคำศัพท์ไปให้ทบทวนด้วยเนาะนอกจากใบงานที่ต้องทำแล้วยังมีคำศัพท์ที่ คำศัพท์อักษรตัว L ที่เราต้องทบทวนด้วย นี่คือตัวอะไรคะ
อะไรอ่ะ
L Lion สิงโต L lip ริมฝีปาก L log ขอนไม้ L leg ขา คำศัพท์สี่ตัวนี้ฝากไปให้ทบทวนและอ่านกันด้วยนะคะอ่านบ่อยๆท่องบ่อยๆเราก็จำได้นะคะคำคำศัพท์ของเราจะได้มีเยอะๆอ่ะเดี๋ยวทบทวนอีกสักหนึ่งรอบแล้วอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ L Lion สิงโต L lip ริมฝีปาก L log ขอนไม้ L leg ขานะคะนี่สี่ตัวนี้นะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมอ่านด้วยที่ฝึกประจำประจำทุกวันเลยก็ต้องอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะ นับตัวเลขนับด้วยวันนี้นับวันหนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบอย่างนี้ด้วยนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะฝึกบ่อยๆโบนัสเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลน้องสอนน้องได้ใช่ไหมคะ อ่าน่ารักมากเลยสองพี่น้อง <laughs> นะคะค่อยๆทำนะคะใบงานค่อยๆทำภายในหนึ่งอาทิตย์นี้คุณครูอยากให้เสร็จหนึ่งชุดนะคะค่อยๆทำอย่างตั้งใจนะคะฝึกทบทวนฝึกอ่านฝึกท่องคำศัพท์ด้วยฝึกได้ไหมคะออกัส ออกัสฝึกได้ไหมคะ ได้ไหมคะอ๋อได้ไหมลูก ได้ค่ะยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อย ออกัสยิ้มหวานหน่อยค่ะ <laughs> บ่าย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 ก็อาจจะงัวเงียงูงี้หน่อยเนาะเพราะว่าอาจจะเพิ่งตื่นหรืออาจจะยังไม่ได้นอนเลยโบนัสน้องได้นอนหรือยังลูก
ยังเลยค่ะ
ยังไม่นอนเหรอโอ้โห รอเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะเนี่ยอ่าใบงานนะทำให้เรียบร้อยนะลูกค่อยๆสำรวจไปถ้าแผ่นไหนหนูยังคิดว่ายังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ทำเลยก็ทำให้เรียบร้อยเนาะเพราะถ้ายังไงถ้าเกิดใบไหนทำยากทำไม่ได้ต้องตัดต้องใช้กาวต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยช่วยหรือพี่คอยช่วยก็รอนะคะให้พี่เขาช่วยดูให้เนาะ ค่อยๆทำไปเก่งมากเลยงั้นช่วงบ่ายคุณครูฝากไว้เท่านี้เนาะจะได้มีเวลาไปทำใบงานมีเวลาทบทวนบางคนอาจจะยังไม่ได้นอนเลยจะได้มีเวลานอนพักผ่อนด้วยเนาะ เนาะเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันจันทร์ในรูปแบบของคลิปวิดีโอเนาะเนื่องด้วยคุณครูมีภารกิจการประชุมการอบรมนะคะคุณครูจะไปอบรมแต่ว่าคุณครูจะมีคลิปวิดีโอไว้ให้เด็กๆได้เรียนรู้และทำใบงานตามไปด้วยนะคะช่วงเช้าจะเป็นของ Teacher Ivy นะคะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นครูพรมาสอนแต่ครูพรจะมีคลิปวิดีโอไว้ให้เนาะ ก็เข้าไปเรียนรู้กันได้นะคะะสำหรับวันนี้ฝากช่วงบ่ายนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะอย่าลืมตั้งใจทำใบงานนะคะ
อยู่กับคุณ
ค่อยๆทำค่อยๆเช็คดูใบไหนเรายังไม่เรียบร้อยเราก็ทำให้เรียบร้อยนะคะช่วงบ่ายคุณครู
สุด
อ่าเท่านี้เนาะ
ค่ะแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อยู่
บ๊ายบายก่อนค่ะออกัส บ๊ายบา
และฉัน
ยอย่าลืมไปทำใบงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า